เราจะปฏิบัติการเอาสิ่งนี้ก้อนเจ้าก้อนเนี้ย ใส่ลงไปในหลุมใต้ต้นไม้พี่เลี้ยงของเรา เพื่อที่เราจะทดสอบสมมุติฐานในการขึ้นเชื้อของเห็ดนะคะ อันนี้เป็นก้อนเห็ดที่เขาทำสำเร็จรูปแล้ว มีแบบไรไรราราด้วยเนี่ย เป็นเห็ด เดี๋ยวเอาไปใส่ก้อน ใส่ที่หลุมเลย หลุมละสองก้อน หนูเดินดีๆนะ ไหนอะขุดหลุมโดยผู้เชี่ยวชาญไว้แล้ว เริ่ม สองก้อน หนึ่ง และสองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กลบไปเลย กลบไปเลย แค่นี้ค่ะ เหม็นอยู่นะเนี่ย เหม็น เหม็นแบบเห็ดเห็ด ต่อไปก้อน ต่อไปนะคะ ดูตรงนี้ของเราสมบูรณ์มากเลยนะ เต็มไปด้วยต้นดอกกระเจียว ที่เราทำสำเร็จแล้วทำบ้านให้เป็นป่า อันนี้ก็อีกสองก้อน หนึ่ง สอง แล้วก็กลบดินไปเลย อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้อีกหลุมหนึ่งนะคะ ก้อนใหญ่ หนึ่ง สอง แล้วก็กลบไปเลย เดี๋ยวดูชุดชั้นใน โอ้ชุดก่อน อืม อันนี้คือน้ำเห็ด ข้างในมันมีชิ้นส่วนของเห็ดที่เขาผสมกันแล้วอะไรแล้วมิกซ์แล้วยุงกัด เราก็จะโรยโรยปลายไปทั่วตรงนี้เหมือนกัน โดยไร้ทิศทางไปเลย ดู เอายัง ดู จะเทรอบหลุมด้วยก่อนนะคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ นี่คือหลุมนะคะนี่ เทไปใกล้ๆนี้ แล้วก็เทโคนต้นไม้ด้วยดีกว่า ก็หลุมต่อไป ก็ต้นไม้โคนต้นไม้เลยโคนต้นไม้เลยมันเคยมีเชื้ออยู่แล้วโคนต้นไม้เรื่อยๆรอบไปเลยไหนอีกอันนึงของเราหายไปไหน โอ้นี่แม่เหยียบมันจะหมดแล้วอ่ะจะหมดหมดแล้ว หมดแล้ว มันก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ถ่ายไว้เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะไปะออกไปกันดีกว่ายุงมันเยอะเมื่อกี้มันเป็นหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อเข้มข้นของเห็ดระโงกค่ะ กับเห็ดตะไคร้ซึ่งที่นี่ยังไม่เคยมีเลย แต่ว่าเราจะลองทดสอบดู เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า เราต้องหมั่นมาดูตรงนี้บ่อยๆนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ปีนี้หรอกหรือเปล่าไม่รู้ รอดูเด้อ